ADV150 ONTOUR สวัสดีครับ วันนี้อยู่เขาแก่นจันทร์ มาราชบุรีมากางเต็นท์กับพี่ๆสหายไรเดอร์อีกแล้ว วันนี้เราจะมาทัวร์ ราชบุรีกัน วันนี้มาท้องฟ้าเปิดนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมีฝนหรือเปล่า อยากให้ดูวิววันนี้ วิวมองได้รอบเลย เดี๋ยวไปที่ไหนกันต่อแล้ว รอตามได้เลยครับ ถึงแล้วครับไร่ยุทธนา เปียกฝน ทางสนุกมากแต่ กล้องแบตหมด เซ็งเลย แค่นี้มาถึงก็ต้อง มาลงทะเบียนกัน นะครับจองก่อนเข้าด้วยโอเคครับ กางเต็นท์เสร็จแล้ว นี่ครับพี่ๆอยู่ข้างบนกันหมดเลย เดี๋ยวค่อยอัปเดตว่าทำอะไรบ้างตอนนี้พักผ่อนก่อน ฝนเริ่มมาปล่อยๆแล้วครับ ตอนเย็นแล้วมาอยู่ริมน้ำ มีพายเรือเล่นน้ำกันด้วยนะ มีกลางเต็นท์คนเล่นกันมีพายเรือฟรีด้วย ทีนี้ก็พอมาถึงก็นั่งนั่งนอนๆอย่างเดียวเน้นมาพักผ่อนอย่างเดียว ไม่รู้ว่าจะมีได้พายเรือหรือเปล่าหรือว่า จะไปขี่โหดๆหรือเปล่าแล้วแต่พี่ๆก็จะพาไปเชือดนะ เราดูติดตาม ทำอะไรครับ
เอานั่นแหละไปเลยเฮีย ลงยังไงวะ ไปเลยพี่หนูลองสิไปเลย ไม่คำนวณหรอกไม่ลงพื้นหรอกพี่
เอายัง
เอาเลย
พร้อมถ่าย
เอาขาเหยียบบนเชือกไว้
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
นั่นแหละ สองสามรอบก็ได้พี่เดี๋ยวผมเหยียบ สองสามรอบก็ได้เดี๋ยวเหยียบให้
ไป ไปเลย
เอาตีนเหยียบปมอ่ะพี่เกด เอาตีนเหยียบปมอ่ะ พอไปแล้วตีนเหยียบปมไปสักสองรอบแล้วค่อยทิ้งตัว
รอบเดียวก็ลง
เดี๋ยวมันต่ำโดน
รอบเดียวก็ลง
เดี๋ยวมันต่ำโดนโคลน เออ
อย่าเพิ่งไป
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
ได้เวลาพักผ่อนแล้ว เดี๋ยวตอนเช้าไปหาอะไรสนุกสนุกทำดีว่า คอยดู ตื่นนะครับ นอนสบายมากเลย อากาศเย็น ชอบมากครับ บรรยากาศมัน โอเค ดีมากเลย ตื่นแล้วครับ ไปหาเดินเล่นดีกว่า ตื่นเช้าล้างหน้าล้างตาแล้ว เดินไปดูพี่ๆเขาต้มกาแฟดีกว่า
30ซื้อมา25ขาย30
หรือวันนั้นเราไม่ได้ใส่แว่น
ทูน่า
มุมกาแฟยามเช้าครับ <laughs> ครับ คุยกับตัวเอง <laughs> มุมกาแฟยามเช้ามุมกาแฟยามเช้าไร่ยุทธนา ลาดลี ฝนตกตอนเช้า เดี๋ยวพาไป ลงข้างล่างดู จริงข้างล่างก็มีนะ ลงไปข้างล่างอีก แต่มันกางเต็นท์ไม่ได้ แต่มันลึกไปแล้วพอน้ำขึ้นมัน จะลำบาก อยากพายเรือฝนตก เหมือนพี่ๆจะพาไปลุยทางเอนดูโรลองดูนะ
แล้วถ้าช่วงหน้าแล้งเนี่ยรถ
ช่วงนี้หน้าฝนนะ
ข้าม
เนี่ยออกทางเก่ามันนะ
เดี๋ยวดูก่อนแค่ไหน
อย่าไปทางนู้นนะถ้าไปทางนู้นก็นู่นน่ะหนองยาวนู่นนะ
โอ้โหไปนู่นไม่ไกลเลย
แค่ไหนก็แค่นี้ก็แค่เข่าแล้วเนี่ย ลุยไปได้เหรอ
โอ้ยเมื่อกี้ไม่มีใครถ่ายรูปที่เก็บอยู่ข้างล่าง นี่ไง
เอาคนที่3ตามเลยครับ
คนที่4พร้อมเดินตามเลย
โอ้เปียกกันไข่
แล้วเราก็ไปมันจะโดนพัด
ล้มกันไข่
ต้องผูกอยู่ วิวก็เอาไม่อยู่วิวก็ปิว
ดูดีทุกคน
เดินขึ้นน้ำแล้วก็ปล่อยไหล เดินแล้วปล่อยไหลอ่ะ
เร็ว มันมีลึกอยู่ตรงกลาง
แล้วเราจะไปย้อนขึ้นตรงไหนเราต้องขึ้น น้องน้ำแล้วก็ให้น้ำมันพัดแล้วก็ต้องไปยัง
ต้องเอาสลิงนะเดียวถ้าจะข้าม
พี่เอาสลิงมัดนี่มัดนี่มัดใส่แล้วก็หย่อน
ช่วยกันแบกไปถึงตรงนู้นแล้วค่อยขึ้น
ฝั่งนู้นก็จะทะลุแล้ว
รอบหน้านะเดี๋ยวจะมาสัก20 คันเรามา survey ก่อนเดี๋ยวตัดกระดาษสีแดงเล็ก
แอโร่
ปักไว้ไล่มา
เอา mark ไว้ กระดาษไม่ได้หรอกไม่อยู่หรอกเอาไปก่อน
กระดาษที่ เรามาถึงแต่เช้าเดี๋ยวผมเข้ามาลุยก่อน มา
วิดีโอครับ
เป็นไงสหายพามา โอ้บันเทิงเลย
บันเทิงเริงลมเลยเจอแก๊งสหายเข้าไป
น้ำเยอะข้ามไม่ได้ปกติ
ต้องมาแล้วนะครับ
น้ำเท่าเอวครับ
ทางดีไม่ไป
ออกทีละคันเดี๋ยวข้ามถุงออกก่อน
โอ้ไปกลับในน้ำ
ทิ้งกันเลย
เมื่อกี้ไปลุยมา เห็นไหมคิดให้แล้ว นี่ถอดทุกอย่างออกตอนนี้ก็กำลังจะเก็บแล้วครับ แล้วก็จะเดินทางกลับเลย ของเสร็จแล้ว เตรียมตัวกลับกันแล้วครับผม บ๊ายบาย ถ้าอยากดูคลิปใหม่ๆก็ติดตามไว้นะ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวใหม่กัน ว้าว